สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่ช่อง Julie NP Channel เนาะค่ะ มื้อนี้หลังจากที่เฮาไปหาหน่อไม้มาเนาะค่ะ เฮาก็สิมาแกงหน่อไม้ค่ะ มื้อนี้เป็นหน่อไม้ไร่ค่ะนี่ นี่ค่ะ หน่อไม้ไร่ของเฮานี่ เฮาต้มเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ บุบๆ เอาค่ะ แกะแล้วก็บุบๆ ต้มค่ะ แกงมื้อนี้ก็สิมีฟักทอง บักอึค่ะ บักอึน้อยค่ะ แล้วก็ยอดบักอึ ดอกบักอึ แล้วก็เห็ดเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาสิแกงแบบลาวๆ ค่ะ แกงอีสานบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งบัดนี้นะคะ น้ำยานางนะคะนี่ เข้มข้นค่ะ น้ำยานางนี่ เข้มข้น ค่ะ ใส่หน่อไม้ค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้ไร่ค่ะนี่ แซ่บนะคะ หน่อไม้ไร่นี่ค่ะ นี่หน่อไม้ไร่ของเรา ต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะ บักอึค่ะ นี่ พริกกระเทียมตำไว้นะคะ อันนี้ข้าวเบือ ข้าวเบือค่ะ ข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วมาตำอะค่ะ แช่มันนิ่มจักหน่อยแล้วก็มาตำ เดี๋ยวเราจะรอหม้อเดือดก่อนเนาะค่ะ หม้อเดือดแล้วค่ะ ใส่เกลือค่ะ เกลือ ปลาร้าค่ะ เห็ดค่ะ บัดนี้เห็ด เอา ยอดบักอึค่ะ ดอกมันมานี่ นี่ค่ะ คน คนจักหน่อย ชูรสค่ะ เดี๋ยวเราสิรอให้ผักสุกเนาะค่ะ ค่ะ ผักเฮาเห็ดเฮาสุกแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวสิปิดท้ายด้วยนะคะ ชะอม ผักขาค่ะ ว้าว หอมค่ะ แกงหน่อไม้ไร่บ้านๆ ค่ะ หอมมากค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้แกงหน่อไม้เฮา นี่ค่ะ เบิ่งเลย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินกันค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เสร็จแล้วเนาะค่ะ สำหรับแกงหน่อไม้ไร่ใส่บักอึน้อย แล้วก็เห็ดของเฮาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะไปกินข้าวกับแม่ละค่ะ แล้วพ้อกันใหม่เนาะค่ะ คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ